ย่าบอกย่าก่อน ย่าเฮ้ยไปดูสิไปเรียกอยู่บันไดเลยไป เรียกแม่เด้อเรียกแม่อยู่ตรงบันไดเด้อลูกเด้อ นั่น เห็นไหม แม่จ๋า แม่จ๋าก่อน แม่จ๋านอนนอน เออเรียกสิ เรียกพ่อด้วย อืมพ่อจ๋า ตื่นหรือยังบอกก่อนถามก่อน นะ คนหนึ่งกำลังกินอยู่นะคะ แต่คนหนึ่งกินไม่หมดนะคะรีบมาก่อน ฮะ ใครใคร ไผ่ <laughs> ไผ่พะนะเอาเรียกเรียกใหม่เรียกใหม่ เรียกแม่ก่อนลูก เรียกเร็วๆเออลงลง <laughs> เห็ดมือพร้อม <laughs> ลงมานะเฮ้ย เฮ้ย ใครมา นู่น ไปเลยรับแม่เลยเรียกแม่จ๋าก่อน แม่จ๋า แม่จ๋า เฮ้ยเฮ้ยจริงๆเจอถึงดึงดึงคนเจอกัน เฮ้คนเจอกัน
น้อง จ้า บอกเลยเอามาแล้ว
เอามา มามา เฮิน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 
โน่
อาเปียกระเป๋าไอ้ เฮ้ยใครมาใครมาสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน ว้าย เว้ยเป็นลิงเป็นลิงหลอกโอ้แม่เป็นลิงหลอกเจ้าเลยแม่มาดูเสื้อผ้านี่
ของใครซื้อมา
เขาส่งมาให้อ่ะ
ใคร
โน่นเสื้อกันหนาวเยอะแยะเลย
แม่นี่ละสั่ง
เอาเหรอโอ้ยคุณแม่สั่งไหมพี่น้อง โอ้ย นึกว่าคนแฟนคลับส่งมาให้ดูสิแม่
มันเป็นเซตเป็นชุดมันอยู่ในนี่
ใช่แต่มันใหญ่
โอ้ยน้อยแล้วหนูก็เขียนสิลูก
นี่ นี่เซฟมัน
บอเสือเสือเนี่ยมีกระโปรงมันบอ
มีค่ะ
กระโปรงกระโปรงสีฟ้านี่
เสื้อใคร
กระโปรงสีฟ้านี่ไม่ใช่นี่
ของใคร
สวัสดีค่ะ
ใช่ คู่กัน
เอาคู่กัน
ของพลอย
จะใส่ไม่ได้ค่ะ
ของเพชรดิ
ทำไม
กระโปรงใหญ่
ของเพชรอยู่ไหน
กางเกงใหญ่หมด
ของเพชรอยู่ไหน
โอ้คุณแม่สั่งมาใหญ่มาก
นี่
หนูของปิ๊
เออลุงวิทย์
ไหนไหนของพลอย
เออน้องของ เออหน่อยอุ้ยนาฬิกาใครว่านาฬิกา
ใหญ่ นาฬิกาสวย
ครับพ่อโอ้ของพ่อ ของพ่อไม่มี
กำลังมองโอ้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 เออเออโอ้ เออของพ่อ อืมอืมพ่อพ่อ
พลอย
คนหนึ่งสีอยู่น้ำพอคนหนึ่งสีอยู่น้ำแม่เด็กหน่อยสองคนเขาแบ่งกันมาตรฐานเลยพี่น้อง
ไปข้างนอก ไปบ่
ข้างนอก
ไป
อ่า
เออ
เออ
เนี่ยก็
อีหลาที่ไปใส่ไปเวทีหรอ
เออไปบิ๊กซี
ไปบิ๊กซี
อ่าถามกันว่าไปบ่คนผู้นี้ว่าไปลำ
ไป
ไปไหน
โอ๊บนี่นี่
เออไปลำพ่อ
นี่นี่แอนเบิ้ง
ไปลำ
พ่อจะไปหมอลำ
ไปไปไหนไป
เออ
ด้วย
ไหนนะ
ไป
โอ้
แน่
เออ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 
เอ้ยเพชร
ไปไหน ไปลำ
ลำทำยังไงเออ
เออ
โอ้ย
ลำกับคุณย่าหวีนะเนี่ยลำกับคุณย่าหวี
ดี
เออ
เออนี่คุณย่าหวี
ไหนไปรำไปรำเหรอคะไหนใครจะไป
ไปลำ
ย่าหวี
ขึ้นเวที
เอ
เออ
ไปขึ้น
อ
หนูเต้นไหมหนูเต้นไหม
เวที เต้นไหม
เต้นเออ
เออเต้น
อย่างนี้เลยนะ
อ่ะร้อง ร้องเพลงด้วยไหม
เออโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ
เยอะเออ อยากไปไหน อยากไปไหน
เฮ็ดจังสิก่อนเฮ็ด
สวยไหม
เฮ็ดจังสิก่อน
อยากไปไรอยากเห็นพัฒแนว ฉลาดเกินเด็กน้อยนะจ๊ะ
อื
เออ
ม
สวยไหมลูก
ของหนูนั่นแหละแม่เอามาฝากสวยไหม
เงิดไหล
เอามา
แต่ว่า
มันมันใหญ่หมายถึงกระโปรงมันใหญ่บอก
ค่ะกางเกงนี้ก็รุ่นมินิบีใช้ได้อ่ะ
ก็ไอ้น่ากินพ่อแล้วไปแล้ว
ห่อเอาก็ได้ เยบี ห่อเลยค่ะเอาใส่กล่องเลยข้าวเจ้ากับแกงกะทินะ
พ่อกินก่อนไหมล่ะ
ไปกินนู่น
อันนี้มันใส่กับเสือแดง แล้วทีนี้เสือของมัน
ค่ะก็ไงอยู่กับหนูนี่ไง
เออนั่นแหละ
เออ แต่เสื้อใส่ได้ทุกอย่างเลย
อันนี้ ไม่มันเป็นมันเป็นสไตล์มันไงมันเป็นเอวลอย
แล้วมันจะใส่กันได้ยังไงอ่ะ
ได้
มันมันใหญ่ไหม ดูกางเกงหนูสั่งเลยอ่ะ
ไม่อันนี้อันนี้สั่งมาเผื่อ
อืม เนี่ย
อืมสั่งมาเผื่อ สั่งมีวิ่งเลย
มันก็ได้มันก็ได้กางเกงอ่ะได้อยู่
ไปบ่
เอาไปเก็บเสื้อผ้าเร็ว
มา
เอาไปไปเก็บเสื้อผ้าเลย
ไปลำ
ไปไหม
จุ๊บจุ๊บจุ๊บถึงจุ๊บ
ไป มุเจ้าเบิ่งอ่ะเด้อถามผู้หนึ่งผู้หนึ่งอันเว้าผู้หนึ่งสิว่าเว้าเขาจะเขาจะไม่แย่งกันพูดเด็กหน่อยสองคน
ไปลำกันนะ
โอ้
เออพ่อน
ก่อนก่อน
โอ้
พ่อน
ย
เอาควายควายก่อน
แล้วทำ
เอาเสือก่อนเสือ
เสือเสือ เสือ
เออเสีย เสีย
ควายต้องออกควายเออบอเป็นควาย เสือมาเสือ
โอ้แมว แม
แมว
ว
ไก่ ปลา ไก่ร้องยังไง เอาไก่ร้องยังไง
ตีกู้กู้ไก่
เป็ดเป็ดร้องยังไง
อืมอืมอืม
หมูร้องยังไง อุด โอ
กับแก่กับ้แก่ห้องอะไรกับแก่
ถูก
อืม
หนูหนูจะไปไหนนะ
ตุ๊กแก อืม โอ้หน่อย
เออเนาะ
โอ้ยแต่เลยตนแท
อืม้ อืม
แต่เลยตนแท้ พ่อกับแม่จะไปล้ำได้ป่ะนี่เด้อ
ถ้ายายไม่ให้ไปเหรอ ไม่ต้องไปนะ ไม่ต้องไปนะลูกนะอยู่บ้านนะไม่ต้องไป
โอเคไหม
อยู่บ้านเข้าใจไหม เออเข้าใจก็อยู่บ้านถ้าเข้าใจก็อยู่บ้าน
เข้าใจ เข้าใจ
เข้าใจ
น้องพลอยเข้าใจ
อ้าว
เอา
ไปไหมลูก
มันไปไหน
หนูจะไปไหน
เข้าใจขึ้นไป
ไปไหน
ไปข้างนอกเหรอ ไปข้างนอก
ไหนหนูรำเป็นไหม
ปู
อ๋อ
ปู
เอาสาธุก่อน
สาธุก่อนลูกสาธ
สาธุ
ุ สาธุก่อน
สาธุ
สาธุปีพุทธ
โอ้
ไปนอกอืม
ข้างนอก ไปข้างนอก
โอ้ไปที่
ตกแตก
จึงเจาจึงจึงเดี๋ยวเอาเต้นให้ดูก่อนถ้าจะไปขึ้นเวทีอ่ะ
ไปเวที ไปเวที เอา เนี่ยต่อไปแล้วเจ้า ไปจังไหน
หนูเรียงแล้ว นี่ไงนี่ไง ญาติติ๋มส่งมา